เคยได้ยินมาว่าบางทีของของเราเนี่ยมันก็เป็นของของเราวันยังค่ำสมมติของหายไปอ่ะ
ค่ะ
ตอนแรกคิดว่าแบบเฮ้ยมันน่าจะหาไม่เจอแล้วบางทีมันกลับมานะเคยป่ะเคยมีบางอย่างป่ะ
อืม อืม ใช่อยู่ดีๆก็กลับมาหาเจอซะงั้น
ใช่ป่ะ
อืม
อย่างหนุ่มนักศึกษาราชภัฏอุดรคนนี้
ค่ะ
ถูกขโมยมอเตอร์ไซค์ไปเป็นเดือนนะ
อืม
ถอดใจแล้วอ่ะคิดว่าโอ้โหคงไม่เจอแล้ว คือมันมีอยู่วันหนึ่งไปนั่งปิ้งหมูกระทะกันอยู่กับเพื่อนๆแล้วเห็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขี่ผ่านไปจำหมวกกันน็อกที่คนร้ายเนี่ยใส่ในวันที่ขโมยมอเตอร์ไซค์เขาได้ก็เลยขี่ซ้อนท้ายไปกับเพื่อนนะครับไปตามจับคนร้ายได้แล้วครับ เนี่ยครับ กล้องที่หอพักนี้ครับนี่ จับภาพนะครับนายอนุชาภูนาวนินนะครับหรือว่านายเอ็มอายุสามสิบสี่ปี เข้ามาขโมยมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็เอาไปอย่างง่ายดายเนี่ยขี่ออกไปกลางวันแสกๆเลยนะครับช่วงปลายเดือนที่แล้ว มอเตอร์ไซค์คันนี้ Honda Scoopy i สีดำทะเบียนหนึ่งกไก่ลอลิงเจ็ดห้าหนึ่งสามสกลนครครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้เจ้าของมอเตอร์ไซค์ตัวจริงครับก็คือน้องที่เป็นนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีครับ โดดซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เพื่อนขี่ไล่ตามไปถึงโรงเรียนบ้านหมากแข้งครับและตะโกนบอกรปภให้จับตัวในเอ็มไว้ นี่ในเอ็มถึงขนาดว่านั่งคอตกเลยอะตำรวจไปค้นใต้เบาะมอเตอร์ไซค์ครับไปเจอยาบ้าสองเม็ดแล้วก็มีดพกด้วยแต่ปรากฏว่ารถที่ในเอ็มขี่มาเนี่ย เจ้าของมอเตอร์ไซค์บอกว่าเอาไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ผมนะ ที่จับได้อะ ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ผมนะ แล้วในเอ็มนะฮะก็อ้างบอกว่าไอ้รถมอเตอร์ไซค์คันนี้เป็นของคนที่บ้านเขานะไม่ได้ขโมยมา เป็นรถของคนในครอบครัวเขา ซึ่งอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับสุดท้ายเนี่ย ถามบอกว่าเอ้าแล้วทำไมถึงตามมาล่ะ ปรากฏว่าเจ้าของมอเตอร์ไซค์ครับเขาบอกว่าผมจำหมวกกันน็อกเขาได้หมวกกันน็อกไอ้วันที่เขามาขโมยรถผมนี่แหละ หลังจากรถหายก็ไปแจ้งความและก็พยายามตามหาด้วยตัวเองตอนแรกก็ถอดใจแล้วแหละคิดว่าไม่ได้คืนแล้วครับ จนตอนเย็น หลัง เลิกงานครับเขาไปฝึกสอนเด็กนักเรียนอยู่ไง ก็ไปกินหมูกระทะกับเพื่อนเห็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขี่ผ่านก็ไม่ได้คิดอะไรแต่อย่างที่บอกจำหมวกกันน็อกได้ครับเหมือนกับไอ้หัวขโมยที่มาขโมยมอเตอร์ไซค์เขาอะก็เลยรีบบอกเพื่อนแล้วก็ขี่รถไล่ตามมาจนถึงในโรงเรียนครับ
เฮ้ยมันขับผ่านไป
นี่ครับพอถามบอกว่าเอ้าแล้วที่จับได้อะ
หมวกกันน็อกก็ใช่
ก็ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์น้องไม่ใช่หรอ คือน้องที่เป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์บอกงี้เลยบอกว่า เออผมจำได้ว่าคนนี้คนร้ายแล้วสุดท้ายมันก็ยอมรับว่าเป็นคนร้ายจริงๆเพียงแต่ว่ามอเตอร์ไซค์ที่มันขี่เนี่ยไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ผมแต่อย่างน้อยผมก็ดีใจที่จับตัวคนร้ายได้นะ
เหรอหายที่ไหน
วันที่ หายอยู่หอพักเจ เค พี เอส ไปที่ราคาใช่ครับ
เหรอ มีกล้องวงจรปิดไหมวันนั้น
มีมีทุกอย่างครับ
มีทุกอย่าง
แล้วก็ไปตามเอา อ่าเส้นทางที่พี่แก
คนร้ายหนี
จากเทศบาลจากกล้องทุกตัวเลยครับ
เออ
ตอน
แล้วทำไมถึงมาเจอที่นี่วันนี้
อ่าผมนั่งกินหมูกระทะแล้วเห็นแกขับรถมาเห็นหมวกกันน็อกจำได้เลยครับ
เราทำใจหรือยังว่า
ทำใจแล้วว่าไม่ได้
ไม่ได้คืนแน่นอน กำลังกินหมูกระทะอยู่
ใช่ครับ
เฮ้ยมันขับผ่านไป
ใช่เลยครับ
เฮ้ยรถกูนี่หว่า
ว่า
หมวกกันน็อกก็ใช่
จะไม่ใช่คันนี้แล้วว่าจำได้ทุกอย่างครับว่าว่าต้องใช่คนนี้ก็เลยขับตามเลย
เออแล้วขับตาม
นะครับ
เราไปเจอที่ไหน
ตอนแรกว่าจะถีบรถด้วย
เลยตอนแรกจะทีบเออ
คือไปจำหมวกกันน็อกได้ไงแต่มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่ของเขานะ สุดท้ายตำรวจเค้นสอบก็คือเขาก็ไปค้นเอามอเตอร์ไซค์ไปจริงๆแหละแต่ตอนนี้มอเตอร์ไซค์ที่ขโมยไปเนี่ยเอาไปชำแหละหรือยังหรือไปซ่อนไว้ที่ไหนเดี๋ยวรอตำรวจเค้นสอบอีกทีนึงนะครับ หลังจากนั้นครับตำรวจก็คุมตัวนายเอ็มกลับไปที่บ้านปรากฏว่าไปเจอแม่ของนายเอ็มเขาให้เลยครับแม่บอกว่าไอ้เอ็มเนี่ยมันเป็นลูกชายคนเล็ก ที่ผ่านมาแม่ก็พร่ำสอนมันบอกว่าอย่าไปติดยาอย่าไปขโมยของใครแต่มันไม่ฟังเลย ติดยาบ้ามานานแล้วพาไปบำบัดก็กลับมาเสพเหมือนเดิมคราวนี้ถึงขนาดว่าบอกตำรวจเลยนะบอกว่า จับลูกชายติดคุกไปยาวๆเลย
อืม
แล้วแม่ไม่ประกันตัวมันด้วยนะคือแม่ระอามันแล้วเหมือนกันอ่ะโอ้โห
ค่ะ
แม่ตัดหางปล่อยวัดแล้วอ่ะ
เอาไม่อยู่เหมือนกัน
แต่ตอนนี้มอเตอร์ไซค์ยังหาไม่เจอเลยสิที่เอ็มขโมยมา
อืม
ก็อย่างที่บอกไปครับเดี๋ยวตำรวจต้องเค้นสอบนะครับอ่ะส่วนน้องเจ้าของมอเตอร์ไซค์ที่ถูกขโมยไปครับบอกว่าตอนนี้ผมก็ไม่มีมอเตอร์ไซค์ใช้พี่ต้องยืมมอเตอร์ไซค์เพื่อนขี่ไปสอนหนังสือก่อน แต่ถ้าได้รถกลับมาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะไปวิ่งแก้บนผมบนไว้ที่อนุสาวรีย์กรมหลวงประจักษ์ห้าสิบรอบ โอ้เอาใจช่วยนะเนี่ยจะได้คืนไหมเนี่ย คือตอนนี้มันยังไม่เจอไงแต่เจอตัวคนร้ายแล้วนะคุณผู้ชม
อืม
คือตอนแรกหลายๆคนอาจจะงงเฮ้ย แล้วทำไมถึงจำได้หมวกกันน็อกไงเขาจำหมวกกันน็อกได้ที่คนร้ายเนี่ยขี่ผ่านร้านหมูกระทะไปอ่ะโอ้โหตาไวมากแค่หมวกกันน็อกยังจำได้อ่ะ